ครับกะ ขอสวัสดี พี่น้อง นะครับผมวันนี้ลุงทองกะ พามาเบิงป่ามันสำปะหลังตอนเที่ยงๆนะครับผมแดดห่อนแห้งพี่น้อง ลุงทองกะได้มาจากหน้านะครับผมกะเลยแวะเข้ามาให้มันอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม พาพี่น้องมาเบิงแสงแดดนะครับผมกระทบใบมันเนาะพี่น้อง เหลือมมงๆอยู่พี่น้อง นะครับผม เพื่อนสังเคราะห์แสงได้ดีแห้งพี่น้องมันสำปะหลังเนาะ นะครับผมเพื่อนสังเคราะห์แสงได้ดี นะครับเบิ่งพี่น้องการแดง นะครับ ใบเหลือมหยาบๆเลยพี่น้องนะครับผม เบิ่งภาพรวมๆมันของลุงทองกะ ดูดีแน่จักหน่อยเนาะครับผมแต่ว่า ตัวใบหยิกกะสูงเนาะครับผมตัวใดเพิ่นเป็นต้นใบหยิกเพิ่นสิสูงพี่น้อง เนาะครับผม เพิ่นใบหยิกแต่ทั้งยอดเด้อพี่น้องนี่ ยอดเพิ่นสิเป็นใบหยิกเนาะครับผมแต่ว่าข้างล่างเพิ่นสิ เป็นใบ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเป็นใบธรรมดาเป็นใบปกติเพิ่น นี่เนาะครับผมพี่น้อง ใบเพิ่นสิออกแบบนี้เนาะข้างล่าง ข้างบนเพิ่นสิหยิก <laughs> นะครับผม แถวนี้ก็เริ่มดีขึ้นแน่แล้วล่ะพี่น้องเรื่องใบหยิกเนาะครับผม ลุงทองกับบ่มี อีหยังสิมาแนะนำเพิ่มเติมเนาะครับผมนอกจากจะว่า ลุงทองฉีดด้วยน้ำมักป่าอย่างเดียวเนาะพี่น้อง น้ำมักป่าเนาะครับผมน้ำมักป่าอย่างเดียว กับรอผลเท่านั้นพี่น้อง บ้านลุงทองก็แรงมา 3-4 มือแล้วพี่น้อง นะครับผม ที่เพิ่นตกมานะกะ แป๊บเดียวนะครับผม1 นาที2 นาทีเพิ่นก็หายไปจ่อย นะครับบางมื้อนั้นเพิ่นก็ลิ้นมานะครับผมลิ้นมาก็พอดินซุ่ม แดดออกมื้อนี้ก็แห้งจ่อยพี่น้อง ป่ามันลุงทองเนาะ พื้นที่3 ไร่ครับแดดร้อนๆครับผม ก็ขอจบไอ้คลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ